นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันเช่นเคย จากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กก กอกกกวันนี้เราจะเรียนมาตราตัวสะกดแม่กน ปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม โยกมาทางซ้าย ย้ายมาทางขวา โยกหัวไปมา รับห้าห้าดังดัง ยืนตัวตรงคนพร้อมหรือยังคะ ไปดู
เวลาเรียนอย่างนี้แอบมานอนหลับ ดูสิเนี่ย นอนกรนด้วย กรน กรโอนกรน
อันนี้เขาสอนแม่กลละ เพราะว่าสะกดด้วยตัวอะไรคะ
นอน
โอเค ดูคำดูต่อไปว่าเขาจะแสดงอะไรให้เราดูอีก
ถูกใจ ถูกใจ เดี๋ยวค่ะ นี่ แอบมานอนหลับในเวลาเรียนใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ครูอย่ายิ่งคิดนะคะ หนูมาหาของค่ะครู
ของที่ไหนคะ มันไม่มีของอะไรเลยค่ะ มันมีแต่หมอนอยู่ตรงนี้ค่ะ หมอน หอมอนหมอน เด็กหญิงถูกใจ แอบมานั่งกินขนมอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย ก็ค่ะครู เลยรู้หรือเปล่าคะว่าในเนี้ยมันมีแต่น้ำตาล น้ำตาล ตาล ตออารอตาล ดูสิเนี่ย น้ำตาลเนี่ยทำให้เราเป็นโรคอ้วนแล้วก็ทำให้เราฟันผุด้วยนะคะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยถูกใจ มานี่ค่ะ มานี่ มานี่ นี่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 คุณนุชไม่มีอะไรให้ดูค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ คุณนุชกำลังดูวานอยู่เนี่ยค่ะ รู้จักไหมคะวาน
วาน
วาน วออารอวาน
คำนำเรื่อง ถู ถออูถู
เด็กหญิงถูกใจ นี่ยังไม่ไปรับประทานอาหารอีกเหรอคะ กลางวันแล้วนะคะ
อาหาร
หาร หออารอหาร ใช่ค่ะ ถูกใจหยุดเลยค่ะ หนูทำไมมาวิ่งขึ้นวิ่งลงที่บันไดล่ะคะ บัน บออะนอบัน รู้ไหมคะว่ามันอันตราย
จำไม่ได้
ไหน
คุณนกเล็กค่ะทำอะไรอยู่คะ
ครูนกเล็กก็กำลังจัดแจกันอยู่ไงคะ กันกออะนอกัน
กอ อะนอกัน
เนี่ย เดี๋ยวเราจัดแจกันไปไหว้พระกันนะคะ
จัดวันจ้า โอ้หิวน้ำจังเลยเอาเหรียญไปซื้อน้ำเถอะเอ๊ะทำไมไม่มี อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
ทำอะไรอยู่คะเด็กหญิงถูกใจ
คุณนกเล็กค่ะเหรียญของน้องถูกใจหายค่ะ
เอามาเดี๋ยวคุณนกเล็กช่วยหาค่ะ
อยู่ไหน
โอ้ยอยู่นี่ไงคะ
อะ
นี่ไง เด็กหญิงถูกใจ เหรียญของถูกใจ
เหรียญ
เหรียญหอ
หอรอ
รอเอียยอเหรียญ
เอียยอเหรียญ
นี่
เป็นนะคะคุณนกเล็ก
จ้า ขอบคุณ คุณคออุนอคุณ ไป แม่กนคือคำที่มีเสียงตัวสะกดเหมือนเสียงนอหนูทุกคำค่ะ ได้แก่ นอหนู นอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ
เป็นไงคะสนุกไหมคะ สนุกแล้วได้ความรู้อะไรบ้าง มีใครจำคำได้บ้างคะ
อ้อนอกัน
ออลิซิ่งก็อ่านอกันเหรอออลิซิ่งเก่งออลิซิ่งมารับรางวัลแจกันนะคะเป็นคำว่าแจกันลิซิ่งตอบ
อาหาร
เดี๋ยวเอาแถวหลังก่อนตอบว่าอะไรบ้างคะ
เหรียญ
อะไรอีกอะไรคะ ฮะ
เหรียญอาหาร
คุณของขวัญไม่ได้ตอบสามคนออกมารับรางวัลค่ะของขวัญนั่งเฉย คนไหนตอบมารับรางวัลเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ตอบทีละแถวนะคะ แถวบีฟค่ะคำว่าอะไรคะห้ามซ้ำค่ะ
น้ำตาลขอบคุณ
นะ
ขอบคุณ
นกแก้วคำว่าอะไรคะ อ้าวตอบเหมือนกันคนไหนตอบก่อนครูให้คนนั้น น้ำตาลใครตอบน้ำตาลขอบคุณใครตอบขอบคุณ
หนู
ออกมาเลยค่ะสามคนค่ะ เดี๋ยวไม่ซ้ำนะคะคนไหนตอบไปแล้วต้องเอาคำอื่นนะคะ ต่อไปแถวจุรินค่ะคำว่า
บันได
บันไดวานอะไรคะได้สองคน แค่แถวนี้ได้แค่สองคนห้ามซ้ำคำที่เขาตอบไปแล้ว เอาต่อไปแถวนี้แถวปันปันฮะ อ้าวปันปันออกมารับค่ะใหม่มีคำว่าอะไรอีก นึกก่อนค่ะ มีคำว่าอะไรอีกคะ ฮะ ครูให้แถวข้างหน้าตอบใครตอบคนคะ อ่ะไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่า อ๋อจุลินตอบคนเหรอแล้วใครหน้าตอบมีคำว่าอะไรอีกคะ ขอบคุณค่ะอะไรอีกคะ อาหารเราไม่พูดแค่นี้ได้แสดงว่าได้แค่นี้ต่อไปค่ะเป็นการแจกลูกสะกดคำนะคะนักเรียนแจกลูกสะกดคำยังไงอ่ะแจกลูกสะกดคำเป็นไหมคะ เป็นเพราะว่าครูสอนไปแล้วอ่ะ คำว่าแจกลูกสะกดคำนักเรียนมาดู นี่นะคะคำว่าคำแรกคำว่าอะไร จานสะกดว่าจอ อ่านตามครูค่ะจออานอจาน ต่อไปค่ะช้อน ชออนอช้อน ไม้โทช้อน คุณออุนอคุณ ต่อไป มีฐาน บ้าน บออานอบาน ไม้โทบ้าน ห่าน หออานอหาร ไม้เอกห่าน ทุกคนดู คออนอคอน คุณเฮงเฮงทำไมไม่ดูคะ ไม้โทคอน วาน วออานอวาน เวลาสะกดก็วออานอแต่เวลาเราเขียนต้องเป็นรอจุฬา นะคะวออารอวาน คุณ น้ำตาล นออำนำ ไม้โทน้ำ ตออานอตาล เวลา เราสะกดคำเราใช้นอเป็นตัวสะกดออกเสียงนอแต่เวลาเขียนคำว่าตออารอตาน้ำตาต่อไปเราแจกรูปสะกดคำเกี่ยวกับคำในมาตราตัวสะกดแม่กนเสร็จแล้วนะคะอ่านย้ำนำวิถีคือนักเรียนอ่านคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้ นักเรียนอ่านตามครูมาตราตัวสะกด
มาตราตัวสะกด
แม่กน
แม่กน
แม่กนมีอะไรสะกดบ้าง ถ้านอนหนูสะกดเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแม่กน
รอ
เพราะว่าออกเสียงแต่มันจะมีตัวอื่นที่ออกเสียงนอนหนูเหมือนกันด้วย เช่น รอเรือ
รอเรือ
รอเรือก็เช่นคำว่าอาอะไรคะ
อาหาร
นี่ไงคะสะกดด้วยรอเรือแต่เวลาเราอ่านออกเสียงนอหนูนะคะหออานอหาร งงไหมคะ
ไม่
นักเรียนไม่งงนะเพราะว่า มาตราตัวสะกดแม่กนน่ะมีหลายตัวเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันออกเสียงนอหนูหมดเลย แต่เวลาคำภาษาไทยเนี่ยสะกดเนี่ยมันจะมีโอ้ย ยุ่งยากไปหมดถ้านักเรียนไม่จำนะภาษาไทยเป็นภาษาที่งงง่ายสุดฝรั่งยังงงเลย เพราะว่าภาษาอังกฤษ มีแค่26ตัวใช่ไหมพยัญชนะภาษาไทยมีกี่ตัว
44
เยอะมากเยอะกว่าภาษาอังกฤษอีกนะคะอ่ะมีตัวไหนอีกรอเรือสะกดแล้วเป็นลอลิงลอลิงสะกดเช่นคำว่าอะไรอ่ะ น้ำอะไร
น้ำตา
เราออกเสียงนอหนูก็จริงอ่ะแต่เวลาเขียนน่ะเขียนลอลิงสะกดน้ำตา ต่อไปเป็นลอจุฬาสะกดเช่นคำว่าอะไรบ้าง
วาน
วออา นอวานเวลาเราสะกดเราใช้นอหนูออกเสียงนอหนูแต่เวลาเขียน สะกดด้วยนอหนูไหม
ไม้
ไม่ใช่สะกดด้วยลอจุฬา
รอจุฬา
ต่อไปนอเนน คำว่าอะไรคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณหรือว่าคุณครู ใช้นอเนนจำไว้นะคะนอเนนต่อไปเหลืออีกค่ะอีกตัวหนึ่ง
ยอหญิง
ยอหญิงเช่นคำว่า หอรอเอียยอ
เรีย เรีย
ตอนนี้สะกด หอรอเอีย ยอเหรียญนั่นแหละแต่เวลาเราเขียนสะกดคำมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง เหมือนที่คุณครูเขียนให้นักเรียนดู การแจกรูปสะกดคำอ่านย้ำนำวิธีอีกรอบหนึ่งใครอ่านได้อ่านดังๆแต่ว่าไม่ต้องดังเกินเอาเสียงพอดีพอดี จะมีคำที่เหล่านี้ที่จะให้นักเรียนคัด อ่านย้ำนำคำนำวิธีและต่อไปคัดลายมือถูกวิธีนักเรียนก็จะได้คัด อ่านตามครูรอบนึงก่อนค่ะงาน
ห้า
บ้าน
บ้าน
จาน
จาน
ค้อน
ค้อน
ของขวัญ
ของขวั
มีขาน
ปีขา
อาหาร
อาหาร
วาน
วาน
ช้อน
ช้อน
กุญแจ
กุญแจ
ลำธาร
ลำธาร
น้ำตา
น้ำตาล
ล อ่านเองค่ะ
ห่านบ้านจานค้อนของขวัญ มีขา อาหาร วานช้อนกุญแจ ลำธารน้ำตาล
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปพอนักเรียนอ่านเก่งแล้วนักเรียนก็มาคัดลายมือตามที่ใบงานที่คุณครูโจแจกให้คือ คัดครึ่ง แล้วคัดออกมาเป็น3 3หรือ4ดีคะนักเรียน เอา3ก็เอางี้ใครเอา3ก็1 2 3แล้วต่อด้วยลงมาข้างล่างเอาเองนักเรียนทำ3แต่ใครจะทำ4อย่างที่ครูโจเรียงก็ได้แต่วิธีการคัดก็ต้องให้ เป็นยังไงคะ คัดต้องทำยังไงคะ
หัวกลม
หัวอะไรนะ
หัวกลม
อะไรอีก
ตัวตรง
อะไรอีก
หลังโค้ง
หัวกลมเช่นคำว่าหาด นักเรียนก็จะต้องกลม หัวแบบนี้แล้วก็ตัวตรง หลังโค้งเดี๋ยวหอ แล้วก็ลากค่อยๆลากสระอานักเรียนก็หลังโค้ง แล้วนักเรียนก็ลากตรง นอหนูก็หัวกลมเท่าๆกัน ลากลงมาแล้วก็ขึ้นไปให้หัวกลมเท่าๆกันแล้วใส่ไม้เอกตรงคำว่านี่อันเนี้ย เห็นไหมคะหัวกลมตัวตรงหลังโค้งเช่นคำว่าจานนักเรียนก็ จอ เสียงมา ตรงขึ้นไป หลังโค้ง แล้วก็โค้งลากลงมา หัวกลมลากลงมาแล้วก็โค้งไปเนี่ยจาน เขียนให้สวยคัดลายมือให้สวย เด็กๆลงมือทำเอาใบงานขึ้นมา คัดลายมือ1 คำ 2 คำ 3 คำ 4 คำ ตกลงแล้วทั้งหมดมี12 คำลงมือคัดเลยค่ะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่ากินค่ะ คำว่า กินมันอยู่ในแม่กนข้อ2ค่ะ คำว่า วาน วาน3ค่ะ คำว่า กรนค่ะ นอนกรนน่ะกรโอนกรน4ค่ะ คำที่3คำว่า แจกัน จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน ที่ห้าคำว่าห่าน หอ อานอหารไม้เอกห่านค่ะ คำว่า บ้าน บออานอบานไม้โทบ้าน บออานอบานไม้โทบ้าน คำว่า จาน จออานอจาน คำว่า ช้อน ชอช้างนะคะชออนอช้อนไม้โทช้อนค่ะค้อนค่ะค้อนตอกตะปูค่ะคอควายขึ้นต้นค่ะคออนอคอนไม้โทค้อนค่ะ ใช้คำว่า น้ำตาล นออำนำไม่โทน้ำตออารอตาลที่อ่านไปเมื่อกี้อะค่ะ นอหนูขึ้นต้นค่ะน้ำตาลค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กนคือคำที่ สะกดด้วยตัวอะไรคะ
นอหนู รอเรือ ลิง ยอหญิง
มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
หก
นี่คือมาตราตัวสะกดแม่กนแต่ว่า คำต่างๆเนี่ยนักเรียนค่อยๆเรียนรู้ไปพอนักเรียนโตป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นักเรียนจะรู้คำเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ถือว่ายากสำหรับนักเรียนและแต่นักเรียนก็ต้องพยายามจำเข้าใจไหมคะนักเรียนก็ต้องพยายามเรียนรู้ไปในชั่วโมงนี้สำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนทำใบงานให้เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาเพื่อครูจะได้ประเมินผลให้คะแนนนักเรียนทุกคนนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
นักเรียนทำใบงานให้เสร็จก็แล้วกันนะคะ